สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างๆของวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็วงเวียนบางเขนนะคะ เก็บมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้จะเป็นสกายวอล์คข้างนอกนะคะ เดินได้แล้วนะคะข้างบนโน้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไป นี่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นสระบัวตอนแรกว่าจะมาไลฟ์ที่นี่ กลัวว่าเสียงจะดังที่ไหนได้ที่โน่นดังกว่าเก่านะคะ ที่โน่นดังกว่าที่นี่ <laughs> ก็เลยไลฟ์ไปแล้วเนาะ ตรงโน้น อุ้ย หัวหัวเกือบทิ่ม เตะเตะโดนไอ้นั่นสะดุดนะคะ สะดุด ก็ บ่อบัวค่ะเดี๋ยวพาดูบ่อบัว บ่อบัวบ่อบัว สระบัวนะคะ ก็ ใหญ่มากนะคะกว้างมากนะคะ ก็เอามาให้ดูกัน โอ้ยอะ ก็ไม่รู้ภาพจะชัดไหมเนาะ เพราะว่ามันเย็นแล้วนะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ น่าถอนดูไอ้ ไหลไอ้นี่จังเลยไหลอะไรนะ ไหลไอ้ กกนะคะต้นกก นะคะ ก็มีทั้งดอกก็ทั้งมีทั้ง อะไรนะฝักมันอะ ของตัวของที่ศูนย์เอ่ออะไรนะพุทธ พุทธะเอ่อ ตรงนี้นะคะ ศูนย์ศูนย์รวมนะ เนี่ยค่ะ แยกทางแยกนี้พอดีเลย ก็ รอบๆนี้ก็จะมีต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะต้นไม้ อันนั้นก็จะเป็นวัดพระศรีนะคะ ภาพก็ ก็จะพาเดินเดินดูบริเวณนี้สักหน่อยหนึ่งใน ศูนย์นี่นะคะ ในศูนย์เดี๋ยวก็ ค่อยกลับอ่ะเพราะยังไม่อยากเข้าบ้าน ก็ นี่นะคะ ก็ ส่วนด้านในคงเข้าไม่ได้หรอกเพื่อนๆเอ่อเพราะว่า เอ่อมันหมดเวลาเนาะ หมดเวลาราชการแล้วเขา ประตูเขาก็ห้ามเข้าแล้วล่ะ ก็ถ่ายสระบัวให้ดูตอนแรกก็จะมานั่งไลฟ์ที่นี่ไง ที่สระบัวนี่ ตอนคิดคิดว่าอ่า คิดว่า เสียงมันจะดังไง ก็เลยไม่ไลฟ์ ก็ มาบันทึกวิดีโอทีหลังเอา สวยมากๆเลยนะ ริมถนนนะคะ เป็น บัวตูมบัวบาน จะเอาบัวไหน เอาสักช่อหนึ่ง อันนี้เป็นภาพกลางคืนนะคะ เพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ มืดแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่แสงไฟไม่พอเนาะ นี่เป็นภาพมุมสูงนะคะ เพื่อนๆอยู่บน บี ที เอส นะ โอ้ย เหนื่อย เดินขึ้นมา แล้วก็ บี ที เอส อ่า วงเวียนบางเขนเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้ว ท้องฟ้าสวยมากเลย สกายวอล์กค่ะ ของ บี ที เอส นะคะ วงเวียนบางเขนนะคะ ทางเดิน มันจะยาวไปถึงนู่นนะคะ ยาวไปถึงหน้าวัดพระศรีนะคะ ใช่หมดเลย ก็จะเก็บภาพมุมมุมสูงข้างบนนี้ อันนี้พหลโยธินขาออก ทางโน้นก็จะเป็น วัดพระศรีนะคะวัดวัดพระศรีมหาธาตุ อันนี้ก็จุดซื้อตั๋วนะคะซื้อตั๋วบน บี ที เอส นะคะ เดี๋ยวที่จะไปอีกทางหนึ่งที่ว่า เนี่ยช่องจำหน่ายตั๋ว ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะก็มี อันนี้ทางทางออกนะคะ ทางเข้าทางออก ไป ที่ที่จะไปรามอินทราเนาะ ก็จะไปลงฝั่งโน้น ส่วนทางนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะสร้างไม่เสร็จทางไปรามอินทรานะคะ บ้านพี่ทิพย์ยังไม่เสร็จ ก็ อันนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะพี่ทิพย์จะเดินเลาะไปที่ซึ่งจะไปขึ้นรถไปทางบ้านพี่ทิพย์เนาะ อันนี้ก็ตรงวงเวียนบางเขนตรงข้างล่างนะคะด้านล่าง ที่ต้องเดินไปฝั่งโน้น โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ